ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมได้พาคนมาเที่ยวพระธาตุหนองบัวนะครับมื้อนี้ ว่าจะเป็นจั่งใดครับทั้งใน ทุกคนก็ รอลุ้นไปพร้อมกันครับว่า สิสวยงามปานใดครับ ตอนนี้ผมก็กำลังย่างเข้ามานะครับ ครับทุกคน บรรยากาศคนก็คึกคักนะครับมื้อนี้ครับ ทุกคน แนมเห็นอิหยังบางอย่างแล้วครับ ว้าวทุกคน สวยงามอีหลีครับ นี่แค่เริ่มแรกนะครับ ว้าวทุกคนนี่ครับ องค์พระธาตุ สุดยอดเลยครับ ครับทุกคน ผมจะพาทุกคนย่างไปรอบๆขององค์พระธาตุนะครับ ว้าว สวยงามนะครับ ครับทุกคนทางเขาครับ ผมก็ได้ย่างลอดอุโมงค์เข้ามาแล้วนะครับทุกคน นะครับ ครับทุกคนย่างเข้ามาข้างในก็สิ เป็นประมาณนี้ครับ สวยงามเลยครับ ก็มีพระธาตุน้อยๆล้อมรอบนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับทุกคนครับ ให้ทุกคนมานำผมครับ มาเที่ยวเมืองอุบลนำกันครับ พระธาตุหนองบัวครับอยู่กลางเมืองอุบล ทุกคนมากะอย่าลืมมาไหว้นะครับ มาไหว้ขอพรกันครับทุกคน สวยงามครับ ตื่นตาตื่นใจอลังการครับ
Wow.
เดี๋ยวผมสิพา ย่างรอบๆแล้ว กะย่างเข้าไปเบิ่งทางในกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ ครับ ฮู้ สุดยอดครับ เมืองอุบลนี่ก็มีสิ่งสวยงามอีกหลายอย่างมากมายนะครับทุกคนครับ
Wow.
ครับ ผู้คน มาเที่ยวสักการะครับ ครับผมก็สิพาทุกคน ย่างเข้าไปข้างในองค์พระธาตุนะครับ เข้ามาทางในนี่ต้อง สงบเสงี่ยมนะครับ เพราะว่าเป็น ที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุบลเขาเจ้าถือกันนะครับ ครับ
เห็นบ่
ครับทุกคนบรรยากาศข้างในครับ
ถ่ายไหม อ่าน ถ่ายไว้ที่ลูกถ่ายไว้ เออถ่ายไว้จังแล้วเมื่ออ่าน ลูกมาพูดอยู่อย่างแรกแล้ว ไม่รู้
ข้างในแบบน่าทึ่งเลยครับทุกคน โอ้สุดยอดอีหลีครับ ความงดงามนี่บ่ต้องห่วงครับทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวครับเชิญชวนครับ พระธาตุหนองบัวอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกคนครับ ว้าว สุดยอดครับ ครับ ว้าวทุกคน นี่ก็ยังบ่ทันเบิดนะครับทุกคนครับ ยังมีอีกหม่องหนึ่งนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ย่างไปชมอีกหม่องหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ ฝั่งทางผุนครับอยู่ข้างหลังทางผุนครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตย่างไปเอารองเท้าก่อนนะครับทุกคนครับ ครับ หมองถอดรองเท้าไว้ครับ ครับทุกคน ผมก็ได้ย่างเอารองเท้าแล้วนะครับแล้วก็ let's go อีกฝั่งหนึ่งครับ คือสิสวยงาม บ่แพ้กับโต องค์พระธาตุนะครับ ผมบ่ทันเคยเห็น พระธาตุหม้องใดสวยงามส่ำพระธาตุในจังหวัดอุบลเราครับ ความสวยงามนี่ บ่ต้องห่วงครับ อยากให้ทุกคนมาเบิ่งกับตาครับทุกคนครับ นี่ครับ ทางพุ่นครับทุกคน ไปกันครับ ย่างเข้ามาฝั่งหนึ่ง ก็สิพ้อต้นโพธิ์แล้วครับทุกคนครับ นี่ครับ ที่มีเทียนพรรษา สองฝั่งนะครับ นี่ครับ ว้าวทุกคน ผมแนมเห็นแบบๆครับ แบบงามคือกันครับทางนี้ครับ สุดยอด ทุกคนมาก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจผมครับ ครับทุกคน วันนี้งานขึ้นมาแล้วนะครับ ขอรองเท้าก่อนนะครับทุกคนครับ ครับทุกคน ว้าว สุดยอดเลยครับ ทุกคน ภายในครับ ต้นเสาต้นนี้ครับ ว้าวทุกคน มีภาพวาดดีครับ ว้าวภาพวาดอยู่เทิง ผนังเพดานนะครับ สวยงามนะครับทุกคนครับ ครับทุกคน ทางนี่ก็สวยงามเบาๆครับเมื่อกี้ครับ สุดยอดเลยครับ ครับทุกคน เป็นธรรมศาสตร์ สวยงามนะครับทุกคนครับ กะ เมื่อยน้อยนึงครับย่างอ้อมหม่องนี้ครับ ครับทุกคน เริ่มได้มาพอแล้วครับพญานาคครับ ครับ ผมว่าครับ โอ้ ครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งไกลๆครับ นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งมุมนี้ครับทุกคนครับ มุมนี้สวยงามนะครับ ครับ มองเห็นพญานาคแล้วก็ เห็นองค์พระธาตุพร้อมนะครับ ครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พาทุกคนย่างไปเบิงเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ผมสิพาทุกคนย่างรอบเทียนพรรษาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ เทียนขนาดใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานี บ้านผมนะครับ นี่ครับ สวยงามครับทุกคน ความสวยงามก็เป็น ความละเอียดนะครับ แกะสลักแบบละเอียด ครับทุกคน ครับผมทุกคน สวยงามบ่ครับทุกคน ผมก็คิดว่าสวยงามนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนมาก็อย่าลืม กดไลค์ผม กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางผม ช่องพี่บิ๊กพาไปเลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ที่รับชมจนจบคลิปครับ บ๊ายบายครับพ้อกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ